ฟิสิกส์วิชาสามัญนะครับ มกราห้าเจ็ด ข้อที่สอง โจทย์มีอยู่ว่าถ้าเกิดดึงปลายเชือก A ดึงปลายเชือกเส้นนี้นะครับด้วยความเร็ว A ก้อนมวล W เนี่ยจะเลื่อนขึ้นด้วยความเร็วเท่าใดนะครับก่อนอื่น ลองมาพิจารณาระบบ ของรอกก่อนนะครับ อย่างกรณีนี้เช่นมีรอก แล้วมีเชือก มีเชือกคล้องรอกนะครับ สมมติเชือกยาว L เชือกยาว L นะครับ เราคิดว่ารอกเนี่ยมันมีขนาดเล็กมากๆโดยไม่สูญเสียเชือกไปกับ รางบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะ ได้ว่าความสูง ความสูงจากเพดานตรงนี้จนถึงพื้นนะครับมันก็ต้องเป็น L ส่วนสองเพราะเชือกยาว L อ่าคราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราดึงเชือกขึ้นไป ดึงเชือกขึ้นไปนะครับ ดึงเชือกขึ้นไปเป็นความยาว x นะครับ รอกอันนี้ก็จะต้องลอยขึ้นเหนือพื้นนะครับ สมมติว่าลอยขึ้นไปเป็นระยะ h อืม อันนี้ถ้าเกิดเชือกถูกดึงขึ้นไปเป็นความยาว x เชือกที่เหลือเนี่ยเชือกที่เหลือนะครับ เชือกที่เหลือบริเวณเนี้ย จากจากนี้ถึงนี้นะครับเชือกที่เหลือก็จะเป็น L ลบ x แสดงว่าด้านนี้ก็จะต้องสูงเป็น L ลบ x ส่วนสอง อืม อันนี้คือความความสูงเดิมของมันนะครับแสดงว่าจากสองกรณีนี้นะครับ L ลบ x ส่วนสอง นะครับ บวกกับ h ครับบวกกับ h L ลบ x ส่วนสองจากนี่ถึงนี่บวกกับ h มันจะต้องเท่ากับระยะเดิมของมันก็คือ L ส่วนสอง อืม อ่าคราวนี้ก็ลอง จัดรูปสมการดูนะครับ L ส่วนสอง แยกตัวส่วนเป็น L ส่วนสองลบ x ส่วนสอง บวกกับ S h ย้ายข้างนะครับย้ายอันนี้ ไปฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นบวก x ส่วนสอง ย้าย L ส่วนสองไปลบ บวก h L ส่วนสองลบ L ส่วนสองก็เป็นศูนย์ แสดงว่าจะได้ x ส่วนสอง เท่ากับ h นะครับ เขียนให้ดีก็คือหนึ่งส่วนสอง x เท่ากับ h นะครับ อ่ะหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดเรา ดึงเชือก ขึ้นไป เป็น ระยะหนึ่งส่วนสอง x นะครับ ความสูง ไอ้รอกเนี่ยก็จะลอยขึ้นสูงจากพื้นเป็นระยะ h นะครับ ถ้าเกิดว่า เราลอง เอาเวลาหารเข้าไปนะครับ เวลาหาร ระยะหารเวลามันก็คือความเร็วนั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าเกิด เชือกถูกดึง เชือกถูกดึงภายในเวลา t นะครับ มันก็จะเกิดเป็น ความเร็วของปลายเชือก ให้ x ส่วน t อันนี้ก็จะเป็นความเร็วของปลายเชือก นะครับ มันจะเท่ากับ h ส่วน t h ก็คือระยะที่ รอกเนี่ยมันเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือ แล้วก็หารด้วยเวลามันก็คือความเร็ว ความเร็วที่ รอกถูก ยกขึ้น นะครับ อ่า ก็ ให้เป็น v รอกแล้วกันนะครับ ก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสอง v ปลายเชือก เท่ากับ v รอก อ่า หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิด เรา ดึงปลายเชือกด้วยกับความเร็ว v ปลายเชือกนะครับ มันเราสามารถหา v ของรอกที่เลื่อนขึ้นไปเนี่ยได้ด้วยกับการเอาสองเนี่ยมาหาร v ปลายเชือก นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไป ยังรูปนี้นะครับเหมือนกันเลย แค่เอาเชือกเนี้ยมาผ่านรอกอีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเราดึงปลายเชือกอันเนี้ย v ปลายเชือกนะครับด้วยกับความเร็ว v v ของรอกที่เลื่อนขึ้นไปก็หาได้จากเอา v ปลายเชือกเนี่ยมาหารสองนั่นก็คือถ้าเกิด v ปลายเชือกเป็น V V ปลายเชือกเป็น V นะครับ ก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสอง V ปลายเชือกเป็น V เท่ากับ V รอก V รอกก็คือ V ที่เลื่อนขึ้นไป แล้วรอกมันผูกโยงอยู่กับมวล W อันนี้นะครับ แสดงว่า V ของรอกที่เลื่อนขึ้นไปเนี่ยก็คือ V ของก้อนมวลก้อนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น V ของก้อนมวลหรือว่า V รอกนี่แหละ มันก็จะเท่ากับ V ของก้อนมวลหรือ V รอกนะครับ มันจะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง V โอเค เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อที่ สอง